รอไหม
ของเล่นใหม่อีกแล้ว
<laughs> เปล่าหรอกอะไรวะ เท่ดีนะ
กระบอกกระบอก
ยังกับ บาซูก้าเลย
กระบอกกระบอก
ไง เฟี้ยวไปเลยทีเดียว
นี่คือกระติกของอะไรเนี่ย
คิงเมนคิงเมน
คิงแมนคิงแมน หนังกำลังจะเข้า
เข้ายัง
ไม่แน่ใจอยากดูเหมือนกัน
เมื่อวานไปดูไอ้นี่มา
อะไร
คอง
สนุกวะ
อย่าให้พูดเลยดีกว่าเฮ้ยมันดีด้วยดีเว้ยคือแบบมันเหมือนแบบเห็นสัตว์ประหลาดทั้งเรื่องอ่ะ
อ๋อ
คือดูไปดูมาดูไปดูมา เอ๊ะมันคุ้นๆยังไงวะ แม่งเหมือนมาวิกเลย
วันนี้ก็เอาของเล่นใหม่มาให้ดู
แต่คือว่าเดี๋ยววันนี้จะมีน้องคนหนึ่งมาหานะครับเพราะว่า มาแบ่งปันวันนี้จะรับม้าเข้าบ้าน2หน่วยเว้ย เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเป็นไงราคาดีด้วยนะวันนี้ไม่มีอะไรมากวันอาทิตย์จับๆนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวรอดูครับผม
โอเค ของใหม่
วันนี้นะโหจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะออกไปข้างนอกนะ <laughs> วันนี้มีคนมาหาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้นครับ
คุณต้นนะ
ครับ
โอ้โห วันนี้แวะมาจริงๆแล้วเรามีคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเก็บกันดั้มไว้เยอะไหมเดี๋ยวถามนี้ก่อน
เยอะครับ
มีเยอะมากแค่ไหนอะ
เยอะ ก็
ส่วนใหญ่เป็นรุ่นไหนดีกว่าไซส์ไหน
มีส่วนใหญ่เป็นก็มี PG แล้วก็มี MG มีทุกไซส์ครับ แล้วก็มีพวกโชกุนพวกสามก๊กพวกนี้ก็มีครับ
แต่ชอบไซส์ไหนมากที่สุดอะ
ตอนเนี้ยครับชอบสามก๊กครับเพราะมันต่อง่ายสุดแล้วครับแล้ว
อ๋อ SD ใช่ไหม
เราจะ SD พวกสามก๊กพวกตระกูลโชกุนพวกเนี้ยครับโชกุนเก่าๆก็มีครับ
อ๋อมันไปถึงเลขอะไรแล้วอะ
ไอตัวที่ผมเพิ่งซื้อมาล่าสุดมันเป็นล็อตผลิตบันไดหลายปีแล้วฮะผมต้องไปหามา
อ๋อไปหาเก็บ
ใช่ครับหาเก็บ
Okay.
วันนี้ดีกว่าคุณต้นมาหาเฮียก็คือว่าเฮียขอต้องบอกว่าเฮียขอแบ่งปันแล้วกันนะฮะ
Okay.
ได้ครับ
ทำอาชีพสจ๊วตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยได้บิน แต่คือว่าตอนที่เป็นสจ๊วตนี่คือไปที่นู่นซื้อไปทุกครั้งซื้อทุกครั้งวะ
ก็พยายามถ้าตัวที่คิดว่าชอบนี่ก็จะพยายามไปดูคือไปดูทุกรอบทูดูช็อปดูพวกไอ้ กันดั้มเบสอย่างเงี้ยก็ไปทุกรอบฮะ
อ๋อ คือหมายความว่าคือบางทีอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบินเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะมีหยุดวันหนึ่ง2 วันอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่ได้หยุดคือลงปุ๊บไปเลยฮะอีกวันก็กลับ
อ๋อก็คือ
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนก็คือว่า
ไปเลยครับ
ไปเลยแต่ดีนะสำหรับคนที่เป็นพนักงานการบินคือแบบเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ได้แวะไป
ใช่ครับ
เออเว้ยแต่คือว่าข้อดีก็คือว่าไปแล้วก็ซื้อกลับมาได้ติดไม้ติดมือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆ
Okay.
อ๋อไม่ได้แบบเรามาทำไม่ได้เอามาขายไม่ได้อะไรคือสะสมก็เหมือนคนที่
เยอะไม่ได้ ทำไม่ได้ใช่ครับ คนรักครับ
คนรักเฉยๆ
ใช่ครับ
วันนี้ดีกว่า คุณต้นอะไรมาแบ่งปันนี่มี2กล่องทุกคน <laughs> เฮียขอมาเด้ แบนชี ที่ญี่ปุ่นหายากไหมตอนนั้น
เออตอนนั้นที่ผมเมืองที่ผมไปก็เรียกว่าก็หายากนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามันก็ณตอนนั้นมันญี่ปุ่นมันหาง่ายกับไทย
มันยังไม่ reproduct ใช่ไหม
ยังครับมันเป็นเมื่อล็อตแรกๆเลยฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เอ้ยหล่อมากอันนี้นะเดี๋ยว ต่อเลยยังไม่หมดทุกคนมีอีก เอ้ยนี่อันนี้ก็คือเป็นม้าเหมือนกันแต่คือว่าเป็นตัว original
มาขาวใช่ครับ
ธรรมดาม้าขาว
มาขาว
โครงในสีแดงนี่เลยครับห่อมาอย่างดี
อันนี้เคยเปิดยังครับ
ยังไม่เคยเปิดเลย
ยังไม่เคยเปิดครับ
คือมาอย่างนี้
นี่
มาอย่างนี้ครับ
ซีนมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เก็บอันนี้คือเก็บ ได้ตัวไหนมาก่อน
ตัวนี้ครับ
ได้อันนี้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เสพม้ามาก็ได้มาเป็นตัวนี้
ใช่ครับ พลเมืองครับ
พลเมืองเนี่ย
พลเมือง
แต่อันนี้ก็มีขายทั่วไปอยู่แล้วเนาะ
คือเอาจริงๆตอนที่ผมซื้อมามันหายากนะฮะตัวเนี้ยครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ว่ามีมาวางใน shop เยอะอย่างไอ้เราพวกอากิฮาบาร่าพวกเนี้ยครับมันก็ไม่ได้มีมาวางแบบ เหมือนพันเหล็กเราฮะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันจะมีก็เป็นพวก resale ที่แบบ ขาย
ใช่ฮะส่วนใหญ่
บวกกันนิดนึงใช่ไหม
พวกที่เขาจัดอีเวนต์ตอนนั้นมากกว่าตอนนั้นพวกบิวพวกเนี้ยฮะตอนนั้นจะเยอะที่ผมไปซื้อครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ เฮียแกะเลยดีกว่าเพราะว่าคิดว่าตัวนี้ได้มาจะเอาไปทำสี
เขาซื้อมาเขายังไม่เคยแกะเราแกะเลยใช่ไหม
เอ้าไม่ได้เลยอันนี้ เอ๊
ผมยังไม่เห็นข้างในเลยเป็นไงนะ
โอ้ย ก็เหมือนตัวที่เราเคยมีแหละแต่คือว่าพอแกะไปแล้วใช่ไหมเราต้องแบบดม ให้เป็นเหมือนกันดมของญี่ปุ่นนะ อันนี้คือ เฮียจะคิดว่าเอาไปทำสีเป็น mastermind นะฮะไม่มีปัญญาซื้อนะครับอันนี้ก็อาจจะอีก2เดือนกว่าจะได้เห็นตัวจริงๆแต่คือว่าเดี๋ยวจะแกะมารีวิวแล้วก็ส่งให้ช่างทำสีทำมาตัวนี้ราคาบ้านเราอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะ
โหไอตอนผมซื้อนี่ ที่บ้านเรานี่ผมจำไม่ได้แต่ผมซื้อประมาณ2 ปีแล้วนะเนี่ยฮะ
อ๋อโอเค
แต่ผมแต่ตัวเนี้ย สุดที่ love เลยตามหา
สุดที่ love เลยใช่ไหมฮะ
กัดตัดใจ
ขอแบ่งเลยนี่ UnicornGundam 02 BansheeNorn โอ้ย นี่หล่อสักคิงเชียวเลยนะเดี๋ยวนี้จะรีบประกอบเลยดีกว่าตามหามานานเฮียมีอยู่แล้วกล่องหนึ่งแล้วก็ซื้ออีกคือเอาง่ายๆใครอยาก สนับสนุนเฮียก็เอามาขายให้เฮียได้ <laughs> อันนี้ก็ขอแบ่งคุณต้นมานะเท่แต่คือว่า
ครับได้ครับ
ไม่จบ เขามีของแถมให้ด้วยเน่ เน่เน่ เน่เน่ เน่ซื้อ2กล่องก็มีไฟแถมอีก2กล่องนะเป็นไฟที่เฮียชอบด้วยไอตัวที่มีรีโมทนะเน่
ใช่ที่เฮียรีวิวครับซื้อตามเฮียเนี่ย
อ๋อโดนผมป้ายยาไปทีหนึ่ง
ใช่ครับยังไม่ได้แกะเลยฮะ
นี่ จ้าบไปเลยจ้าบไปเลยแต่คือว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้บินใช่ไหมฮะหรือว่ามีบ้าง
ไม่ได้เปิดประเทศก็ไม่ได้ไปเมืองนอก
อ๋อ
ก็บินแต่ในเมืองไทยนี่แหละ
บินในเมืองไทยใช่ไหมแต่ก็ยังดีนะฮะแต่คือว่าแล้วตอนนี้คิดว่าจะเก็บอะไรไปหรือว่าไปสามก๊ก
คือเอาตัวที่มันต่อง่ายๆคือผมชอบแนวแปลงร่างได้ครับ
อ๋อ
สามก๊กมันจะมีแบบเป็นตัวที่ผมมีมันจะแบบมันจะเป็นแปลงเป็นนกได้บ้างแปลงเป็นปราสาทได้บ้างเป็นล็อตเก่าอย่างเงี้ย
และตัวมันไม่ใหญ่ราคาไม่แพงนะ
ผมไม่แพงครับจับต้องได้ฮะอันนี้มันจับต้องไม่ได้แล้วฮะ
Okay.
มันจับต้องได้แต่เหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยครับ เหนื่อย
<laughs> ผมก็ประมาณนี้จริงๆถ้าเกิดไม่ได้ทำคลิปก็อาจจะ เก็บไว้ดูอะไรประมาณนี้แต่คือว่าก็ขอบคุณมากเลย
ครับ
ที่แบ่งปันกันนี่
เอาไปเลยครับ
มีอะไร
เป็นแฟน YouTube ตามเฮียอยู่ตลอดนะ
ขอบคุณครับแล้วก็ใครที่ดูนะครับอยากมีม้าตัวไหนแบ่งปันเฮียมาหาเฮียได้ครับเดี๋ยวพร้อมยินดีสนับสนุนขั้นหน่วยกิจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคไม่กวนแล้วแล้วก็ตอนนี้ PG ยังมีอะไรเยอะไหมฮะ
นี่จะมีถ้า น่าจะเป็น Double O ครับ Double O อยู่แล้วก็ต้องไปดูในห้องอย่างเงี้ย
นี่เป็นไงมีห้องเก็บเยอะเป็นไงเก็บเยอะและจริงๆโชคดีนะคือแบบไปถึงก็เพราะว่ามันได้ดูแบบเปิดโลกกว่าบ้านเราเยอะเลยนะที่ญี่ปุ่นน่ะ
เก็บ ใช่ครับ
ร้านมันมีขายเยอะไหม
โอ้คือถ้าเป็นห้างใหญ่ๆเนี่ยฮะแล้วจะเป็นอย่างพวกเอาดังที่มันพวกอากิฮาบาระพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกร้านที่เป็นมันมีร้านหนึ่งที่มันขายแบบ มันจะเป็นห้าหกชั้นนะแล้วมันจะขายข้างล่างเป็นพวกไฟฟ้าข้างบนคือมันจะเป็นเหมือนเป็นเมือง เป็น
ของเล่นเลย
ใช่ครับของเล่นเลยฮะ
คือมีทุกอย่างวันพีซคือโดเรมอนอะไรที่เป็นอนิเมะญี่ปุ่นน่ะ
มีทุกอย่าง เก่ายันใหม่ฮะ แล้วยิ่งกันดั้มเบดที่โอเดบะที่ตอนนี้ที่มันเป็นม้าขาวอยู่ข้างหน้าอันนั้นยิ่งสุดยอด
โอ้โห โอ้โห
ว่างๆเราขอไปเที่ยวบ้านเขาดีกว่า
สุดยอดอันนั้นนะฮะ
เออ
น่าจะมีของเล่นเยอะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไปญี่ปุ่นนี่ใครถ้าชอบอยู่แล้วเนี่ยคือมีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านอ่ะ
ก็
มีปัญญาเอากลับได้ก็เอามาเหอะ
Okay.
ถ้าไม่กลัวพี่ๆกลับมาก็เอามาเลย
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณคุณต้นมากที่แวะมา
ครับขอบคุณครับ
หาเฮียแล้วก็เอาแบ่งปันนะฮะไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวรอ
แบ่งปันครับ ครับ
ดูว่าอาจจะประกอบตัวนี้ก่อนเร็วๆวันนี้เลยโอเคขอบคุณมากครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
นี่อย่าลืมนะถ้าใครหน่วยกิจไม่พอเอาม้ามาหาเฮียได้เลย <laughs> ไปแล้วครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณต้นกลับไปแล้วนะครับ ก็ เฮียต้องบอกเลยว่านี่ ชุดไฟของ PG Unicorn 2 กล่องนะครับผมนะฮะแล้วก็ ม้าขาว1กล่องนะฮะใหม่ๆเลยแกะกล่องเลยแล้วก็
Okay.
แบนชีใช่ไหม
Okay.
กล่องหนึ่งนะครับผม อันนี้ต้องขอบคุณคุณต้นมากเลยที่แบ่งปันเฮียนะครับผมก็คือถ้าเกิดบอกได้เลยว่า ทั้งหมดเนี้ยถ้าเกิดมันซื้อ ในท้องตลาดราคาตรงนี้น่าจะหมื่นกลางๆเลยนะฮะรวมทุกอย่างแล้วแต่เฮียได้มาในราคาที่แบ่งปันดีกว่านะฮะแต่ขอไม่บอกแต่ขอว่าโคตรโคตรจะคุ้มโคตรจะดีเลยขอบคุณคุณต้นมากๆเลยเอ้า
Okay.
เฮียก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะแต่ที่สำคัญก็คือรอดูว่าเฮียจะเอาม้าขาวไปทำอะไรแต่ที่แน่ตัวนี้ทำสีแน่ๆเพราะม้าขาวเฮียมีเยอะแล้ว
Okay.
แต่จริงๆอยากเอาไปทำ mastermind นะฮะให้น้องฝนทำ ขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตามมาดูถึงตอนนี้ครับผมไปแล้วครับไม่มีอะไรมากนะถ้าใครนะ อยากจะปล่อยของนะมาหาเฮียได้นะเราเปิดช่วงไหมเบิร์ตมาหาเฮีย <laughs> ไปดีกว่าครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากสวัสดีครับผม